สวัสดีค่ะ สำนักข่าว เอ พี รายงานว่าเจ้าชายแฮร์รี่และดัชเชสแห่งซัสเซกหรือเมแกนมาร์เคิลพระชายากำลังจะมีผลงานลำดับที่สองรวมกับ Netflix ผู้ให้บริการซีรีส์และภาพยนตร์สตรีมมิ่งเป็นซีรีส์แอนิเมชันชื่อว่า Pearl เรื่องราวการผจญภัยของเด็กหญิงวัย สิบสอง ปี แหล่งข่าวอ้างว่า Archewell Production ของเจ้าชายแฮร์รี่และพระชายาแถลงเมื่อวันพุธที่ สิบสี่ กรกฎาคมว่ากำลังทำงานร่วมกับ Netflix เพื่อผลิตซีรีส์แอนิเมชันเน้นเรื่องเกี่ยวกับครอบครัวผ่านตัวละครเด็กหญิงวัย สิบสอง ปีชื่อว่า Pearl ซึ่งดัชเชสเมแกนเป็นผู้คิดไอเดียโดยได้แรงบันดาลใจจากผู้หญิงหลายคนในประวัติศาสตร์ ในการทำงานครั้งนี้ดัชเชสเมแกนจะทำหน้าที่ Executive Producer ร่วมกับเดวิดเฟอร์นิชผู้สร้างภาพยนตร์ที่เคยนั่งแท่นโปรดิวเซอร์ภาพยนตร์เรื่อง Rocketman และ Sherlock Gnomes เดวิดเฟอร์นิชเป็นคู่สมรสของเซอร์เอลตันจอห์นศิลปินนักร้องชื่อดังของอังกฤษที่อยู่ร่วมชีวิตกันมานานกว่า สิบหก ปี เหมือนกับเด็กหญิงหลายคนในวัยเดียวกับเธอ เพิร์ลนางเอกของเรากำลังเดินทางค้นหาตัวเองขณะกำลังพยายามเอาชนะความท้าทายต่างๆในชีวิตประจำวันฉันรู้สึกตื่นเต้นที่ Archewell Production ได้ร่วมงานกับ Netflix แพลตฟอร์มที่ทรงพลังและโปรดิวเซอร์ที่น่าทึ่งเหล่านี้ที่จะนำซีรีส์แอนิเมชันเรื่องใหม่ซึ่งเฉลิมฉลองผู้หญิงที่น่าทึ่งในประวัติศาสตร์มาสู่คุณ ดัชเชสเมแกนกล่าวในแถลงการณ์ เมื่อเร็วๆนี้เจ้าชายแฮร์รี่และพระชายาได้เซ็นสัญญาผลิตเนื้อหาให้กับ Netflix และจะผลิตรายการทางพอดแคสต์ให้กับ Spotify โดยผลงานแรกที่จะทำให้แก่ Netflix จะเน้นที่การแข่งขัน Invictus Games การแข่งขันกีฬาที่เปิดโอกาสให้ทหารที่เจ็บป่วยบาดเจ็บและทหารผ่านศึกเข้าร่วมการแข่งขัน ขอขอบคุณภาพและข่าวจากสำนักข่าว เอ พี ของต่างประเทศและขอขอบคุณสำนักข่าวมติชนออนไลน์ค่ะ